XiaoJun WayV หนึ่งตัวตึงสมาชิก NCT
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปส่องโปรไฟล์ของน้องเซียวจินหนึ่งในสมาชิก NCT Unit WayV ค่ะเซียวจินนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้มีความสามารถครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น การเล่นดนตรี และยังมีเสน่ห์ความน่ารักทะเล้นมัดใจแฟนๆ จนทำให้แฟนๆ เนี่ยตกหลุมรักเขาทั้งใจค่ะ น้องเซียวจินนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2542 เริ่มต้นทำตามความฝันของตัวเองบนเส้นทางการเป็นศิลปินปี 2018 น้องเนี่ยก็ได้ร่วมออดิชั่นเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดในสังกัดของ SM และใช้เวลาในการเป็นศิลปินฝึกหัดประมาณแค่ 7 เดือนเท่านั้น ก่อนจะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี 2019 ในระหว่างที่เป็นศิลปินนะคะ น้องเนี่ยก็ได้โอกาสแสดงศักยภาพมากมายค่ะ รวมไปถึงการ entertain ผ่านรายการทีวีและรายการเรียลิตี้ทำให้หลายๆคนตกหลุมรักในความทะเล้นขี้เล่นของน้องไปเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามมากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset